ฮัลโหล สวัสดีค่ะ ก็เดี๋ยววันนี้เนาะเราจะมาแต่งหน้ากันแนวนี้นะจ๊ะ แบบว่าใสๆนะจ๊ะสำหรับแบบว่าไปนัดเจอใครอะไรอย่างงี้ไม่ได้ดูมากไปนะคะ หรือว่าแต่งเป็น everyday look ก็ได้เนาะสำหรับผมก็จะทำยังไงก็ตามสะดวกนะจ๊ะ เดี๋ยวไปดูกันเลย เห็นไหม ง่ายๆจ้า ไปดูกันเลย ค่ะ ก็มาสู่ขั้นตอนของการเตรียมผิวนะคะ CC Triple Correct นะคะ เหมือนเดิมเลยจ้ะ ตัวนี้เกลี่ยง่ายนะคะ แล้วก็ทาออกมาเนี่ยจะช่วยปกปิดริ้วรอยแล้วก็รูขุมขนนะคะ ดูเนียนมากๆเลย เสร็จแล้วตามด้วย BB ของเลล่าเคียวนะคะ วันนี้เดี๋ยวจะทาตามคลิปเลยเนาะ เราจะเน้นให้ดูใสเป็นพิเศษนะคะ เพราะเราแต่งแนวใสแบ๊วเนาะ ลงมาที่ข้างแก้มด้วยนะคะ เสร็จแล้วก็ค่อยๆกดไปนะคะ เมื่อได้ เสร็จหน้าเรียบร้อยแล้ว เสร็จแล้วเราจะปัดแก้มนะคะ ด้วยปัดแก้มเนื้อครีมนะคะของ KMA นะคะ หน้าแก้มก็พอนะจ๊ะ เสร็จแล้ววันนี้เราจะใช้แป้งเต้าหู้นะคะ ลงโดยใช้แปรงนะคะ เป็นคาบุกิปัดเลย ทั่วหน้านะคะ เพื่อให้ดูใสๆดูไม่หนาเนอะ อย่าลืมปัดคอด้วยนะจ๊ะ เสร็จแล้ววันนี้เราจะเขียนคิ้วนะคะ วันนี้จะสอนเขียนคิ้วให้ดูแบบโอ้ยดูคิ้วสวยดูสามมิตินะคะ ให้เราใช้คิ้วฝุ่นนะคะ ล่าง เส้นคิ้วจากด้านบนนะคะ ให้ได้รูปคิ้วตามที่เราต้องการ เสร็จแล้วก็ล่างเส้นคิ้วจากด้านล่างนะคะ ขึ้นไปบรรจบกันนะ ที่เหลือก็ระบายสีตรงกลางนะจ๊ะ ตามคลิปเลย เสร็จแล้วเนี่ยตาจะใช้ดินสอเขียนคิ้วนะคะ เขียนเฉพาะเส้นล่างกับเส้นบนนะคะ เพื่อให้คิ้วมันดูแบบมีมิติขึ้นมา ให้ดูแบบสามมิติเนาะ นี่เห็นไหม เขียนเฉพาะเส้นล่างกับเส้นบนนะคะ ทำเหมือนกันสองข้างเลยจ้า ได้แบบนี้ก็ล่างอีกที เส้นบนกับเส้นล่างนะคะ ตรงกลางไม่ต้องทำนะ เสร็จแล้วมาสร้างจมูกค่ะ เหมือนเดิมเลย ตัวที่ตาปัดเนี่ยเป็นของเมเชียของฮ่องกงนะคะ ใช้ตัวนี้มานานแล้วนะคะ สารพัดประโยชน์ ได้จมูกแล้ว อันนี้ลงไฮไลท์นะคะของ LDM นะคะ สันจมูกเหนือคิ้วนะคะ ตรงโหนกแก้มนะคะ มุมปากแล้วก็ตรงคางเพื่อให้คางดูยาวขึ้นนะจ๊ะ เสร็จแล้ววันนี้ตาจะเขียน inliner นะคะ ด้วยดินสอของเมลินดานะ ตาโตเบลอเลยเห็นไหมเขียนด้านในนะจ๊ะ เพื่อให้ดูแบบดูธรรมชาติ ตาคมเองอะไรแบบนี้นะจ๊ะ เสร็จแล้ววันนี้จะทาตานะคะ แบบสีเดียวเลยนะคะ เหมือนดูไม่จงใจแต่งนะ ใช้แปรงแบบนี้นะคะ ตัวนี้100 บาทเท่านั้นเองใช้ดี เป็นวิ้งวิ้งดูใสๆนะคะ ทาแค่ครึ่งตาพอ เสร็จแล้วก็มาไล่ที่ขอบตาล่างด้วย เพื่อให้ดูตาตุยๆ ดูแบ๊วๆนะจ๊ะ เสร็จแล้วนะคะ จะกรีดอายไลเนอร์แบบตกๆนะคะ ใช้เส้นบางที่สุดเท่าที่เพื่อนๆจะทำได้นะคะ บางๆในตกๆแบบนี้ กรีดเหมือนกันสองข้างนะคะ เสร็จแล้วเนี่ยสำหรับสาวๆที่ไม่อยากติดขนตาก็แค่ปัดมาสคาร่าสำหรับตาก็เสร็จแล้วนะคะ เสร็จแล้วลงสีชมพูอ่อนๆนะคะ หน้าแก้มนะคะ อันนี้เราจะไฮไลท์นะคะ ไฮไลท์เป็นตัว C ด้านบนนะคะ ตามคลิป เสร็จแล้วก็เอาไลท์เป็นตัว V เพื่อให้หน้าเราดูเรียวๆเล็กๆนะจ๊ะ เสร็จแล้วลง tint ค่ะ ด้านในนะ อันนี้ของ E2D นะจ๊ะ เสร็จแล้วเราจะทาลิปสติกนะคะ ของ Revlon เบอร์ 674 นะจ๊ะ Coral Berry นะจ๊ะ เสร็จแล้วก็ Finish Look ค่ะ เวลาถ่ายรูปออกมาก็จะประมาณนี้ ใสๆ แบ๊วๆ ก็ลองไปทำดูนะคะ ขอบคุณที่ติดตามจ้า อย่าลืม like and share นะ บ๊ายบาย